ต้นมะม่วงลำไย ก็ได้ประโยชน์
อืม
ที่เหลือก็ใส่ผักที่เขาปลูกเอง
เจ้าโอ้ยอีก็บ่ได้บ่ได้ซื้ออะหยังเลยกันเนาะ
ครับเนี่ยหลังบ้านพวกนี้มีเต็มหมดอ่ะปลูกผักตั้งนี้ก็ปลูก
อืม
ไก่หมูปลามีหมดอ่ะหมูหลุม
เจ้า เจ้าแล้วอย่างตอนที่ไปจำได้ก็เจ้าตอนที่ไปที่ห้วยฮ่องไคร้อะค่ะเปิ้นสอนอะหยังเฮาพ่องค่ะมีมีความรู้อะหยังพ่อง
เปิ้นเอ่อก็สอนหลายอย่างครับ แล้วก็ไปดูเรื่องกอบกิ่ง ทุกอย่างเสพกิ่งมะม่วงลำไยเนี่ยเขาก็มาลองที่นี่นะ
อืม
เอามาเสพที่นี่ติดแล้วก็ไปเสพในสวนอีก
อืม
<laughs>
แล้วป้าหลวงไปดูเสร็จแล้วก็ไปบอกเจ้าบ้านก็จะไปถ่ายทอดที่เจ้าบ้านต่อก็
ครับ อืมเอามาประชุมชาวบ้านอ่ะ
อืม
ขยายให้ชาวบ้านเอ่อเอ่อคนใดก็สนใจก็ไปทำได้ให้ในส่วน
อืม แล้วเปิ้นทำสนใจกันนักก็
สนใจทั้งเกือบหมู่บ้านครับ
โอ้ทำกันหมดเลย
<laughs> ครับ
โอ้ ห้วยฮ่องไคร้ฮู้ไทยจะดีใจเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วตอนนี้อยากไปดูงานอย่างแหมก็เจ้า
<laughs> ก็เขา ถ้าคนเชิญไปก็ดูทุกที่ครับไปที่ดอยอ่างขางก็ไป ที่สวนเกษตรหลวงของพระเจ้าอยู่หัวที่ดอยอ่างขางที่บ้านประลองรอแล
เจ้าไปดูไอ้อย่างตีอ่างขางเหรอ
อ่างขางนี่ก็ไปดูเรื่องปลูกผัก ปลูกดอกบัวรี่เนี่ย หลายอย่างแต่ที่เขาเนี่ยมันหนาอ่ามัน
อืม
มันห่อนเนาะเขาจะปลูกดอกบัวรี่นี่มันบ่โอเคได้ผล
อืม
ส่วนมากมันชอบที่เย็น
เจ้า
ที่นี่ที่มันจะดีที่สุดปลูกข้าวโพดเริ่มถั่วแล้วก็ปลูกสับปะรด
อืม
สับปะรดหวาน
เจ้า
อันนี้เขาจะได้ขายเดือนหนึ่งสี่เตื้อเนาะ สมมติปลูกร้อยต้น หนึ่งร้อยต้นนี่ก่อนเดินก็ได้สี่พันบาท หนึ่งอาทิตย์หนึ่งพันหนึ่งพัน
อืม อืม
ออกเก็บไปขาย
เจ้าวันนี้มีก็เจ้าวันนี้มีก็เสาวรส
สับปะรด ส่วนมากเขาจะ เอาออกขายวันวันเสาร์วันอังคารเก็บนะ
อ๋อวันนี้บะหมี่กะวันนี้จะขอซื้อหน่อยอีมีก็เจ้า
วันอังคารเก็บ บ่มกำลังบ่มอยู่
ออมบ่มอยู่อ๋อ
<laughs>
อืมแล้วก็ศูนย์ศูนย์ของชุมชนที่ว่าไปขายเสื้อผ้าขายอย่างนี้อยู่ตรงไหนอะคะ
เอาอยู่ข้างล่าง
มีมีอะไรอย่างขายพ้องกะเจ้า
มีอ่าสปายสปายกล้องสปายคอแล้วก็ย่ามมีเสื้อของ แม่ยิง มีหลายอย่าง
อืม
เป็นแบบสีธรรมชาตินะ
จ้ะแล้วก็แนวคิดของการตั้งศูนย์รวมกลุ่มนี่ไปเอามาจากไหนอะเจ้า
อันนี้ก็เอาจากโครงการหลวงอะ
ไปดูที่ไหนมาจำได้ก็เจ้า
ส่วนมากไปดูที่ห้วยไผ่เนี่ย
อืม
<laughs> ปิดมาตั้งเป็นกลุ่ม
เจ้า
แล้วก็กลุ่มหลายกลุ่มกลุ่มปลูกเห็บก็ไปดูที่นั่นอ่ะ
อืมแล้วทีนี้ปลูกพ่อเฮ็ดก็
อืมที่นี่ก็เพาะเหมือนกันเพาะที่สำนักงานเห็บอย่างก็เห็บที่เห็บฟางอ่ะ
พ่อเฮ็ดอะไรอย่างเจ้า เฮ็ดฟาง
อืมเห็บฟาง
ฮะอ๋อ